สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับสาวบิวพารวยจ้ะ มื้อนี้สาวบิวกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้องจ้า สูตรเม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 17 เดือน 8 ปี 2565 จ้ะ ก่อนอื่นสาวบิวก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เนาะค่ะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ แอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะจ้ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวบิวพารวยนำค่ะ เพื่อว่าสาวบิวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาฝากมาแบ่งปัน เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยเนาะจ้ะ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวบิวกะสิมาสรุปผลงวดวันที่ 15 เดือน 8 ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งว่าแนวทางที่สาวบิวได้ให้ไปเข้าหรือหลุดเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ สำหรับสูตรที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กำลังรับชมอยู่นี่เนาะค่ะ ก็จะเป็นสูตรเม็ดเดียวค่ะ สองตัวบนล่างเนาะจ้ะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวจะเน้นรูดวิ่งเนาะพี่น้องจ้าเนาะ จะเน้นสายรูดสายวิ่งค่ะ สำหรับผลค่ะ 391259 391259 เนาะค่ะ แนวทางของสาวบิวสายรูดสายวิ่งก็มาทั้ง 1 และก็ 2 เลยเนาะพี่น้องจ้า สายเจาะมา 12 ล่างตรงๆ ค่ะ มา 12 ล่างตรงๆ ค่ะพี่น้องจ้า สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะค่ะ สาวบิวก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของสาวบิวพารวยค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรต่อไปกันเลยค่ะ งวดต่อไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 17 สาวบิวคำนวณแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ออกมาที่ค่ะ เด่น 7 รอง 8 ค่ะ เด่น 7 รอง 8 สาวบิวก็ฟันที่ 7 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ฟันที่ 7 เพราะฉะนั้นสาวบิวก็จะรูด 7 ค่ะ เริ่มต้นที่ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 แล้วก็ 79 ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มักก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ เฮาได้สายรูดสายวิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเด่น 7 รอง 8 ค่ะ แอดก็ฟันที่ 7 เนาะ แต่ว่าตามสูตรละให้เน้นรูดเน้นวิ่งเนาะพี่น้องจ๋า เน้นสายรูดสายวิ่ง เฮามาเบิ่งกันจ้าว่าหลัก 7 แอดให้เน้นคู่ใดเนาะค่ะ หลัก 7 แอดให้เน้นที่ 70 71 72 แล้วก็ 73 70 71 72 73 คือสายเจาะค่ะ หลัก 8 ค่ะพี่น้องจ๋า หลัก 8 ก็เช่นกันเนาะ 80 81 82 แล้วก็ 83 ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มักก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนออกไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เนาะค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบิวพารวยนำเนาะจ้ะ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP กับสาวบิวเนาะค่ะเนาะ ก็สามารถแอดไลน์ได้เลยค่ะ ID ไลน์เนาะพี่น้องจ๋า BEAU ค่ะ 1299 BEAU 1299 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ จะเป็นกลุ่ม VIP เนาะค่ะ ในกลุ่มมีแนวทางหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า แบ่งปันเนาะ ก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาค่ะพี่น้องจ๋า ลาวพัฒนาค่ะ ฮานอยค่ะ นิเคอิเช้าบ่ายค่ะพี่น้องจ๋า ดาวโจนส์เนาะ ลาวมัดรวมค่ะ แล้วก็จะมีแนวทางธูปพร้อมค่ะพี่น้องจ๋า แอดขออนุญาตให้เบิ่งแนวทางในกลุ่ม VIP เนาะค่ะเนาะ เป็นตัวอย่างค่ะ ในกลุ่ม VIP เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้จะเป็นแนวทางธูปเนาะค่ะเนาะ จะเป็นแนวทางธูปเนาะค่ะ งวดวันที่ 15 ค่ะ ลาวพัฒนาก็มา 12 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาสูตรคำนวณค่ะพี่น้องจ๋า งวดวันที่ 15 ก็มา 2112 ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดก็สนใจก็ค่อยแอดไลน์เข้ามาได้เลยเนาะพี่น้องจ๋า BEAU 1299 จ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็จะขอตัวลาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ